ต้องให้ตะเติดไปเนี่ยร้องเรียน
เขาไม่ต้องร้องเรียน
อืม
ลมก็ไอ้คลื่นก็ซัดมาเข้าฝั่งแล้วกูว่ายโคตรลำบากอ่ะคิดง่ายๆอะโคตรโคตรลำบากเลย
โอ้ โอเคครับผมคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก นั่งรอเพื่อนคุยไปก่อน ระหว่างที่เรารอ เดี๋ยวผมขอตัวไปถ่าย รีวิว บอร์ดเกมมนุษย์หมาป่า ไว้ลงช่อง TikTok ปักตะกร้าขาย นั่งเล่นโรงเรียนเย็นนี้ หนูน้อยหมวกแดงเย็นนี้ จะเจอกับเหตุการณ์อะไรกันบ้าง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับผม หนูน้อยหมวกแดง แรงแจงทองเร่งเร่งทอง สำหรับเย็นนี้จะเจอกับอะไร เข้าทางนู้นดีกว่า เออเออ ระหว่างทางจัดไปหนึ่งบทเพลงว่าเซ็งเก่งเฮงโซ สเลเดเจเดโซ ซิงเกจิดุงจินจา ซิงเกจิดาโด เดรา แดดส่องหน้า น้ำมีน้อยมาก ที่คลองข้างวัดนะครับผม ปั่นมาเที่ยวเล่นเฉยๆ เพื่อความยาวของคลิป Let's go นั่งเรียนโรงเรียนกันต่อครับผม สำหรับคลิปนี้ ไม่รู้จะมี พวกน้องๆมาด้วยหรือเปล่า อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาวันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้องเหมือนเดิม ขาตั้งกล้องแล้วก็ เกมการ์ด เดี๋ยวมารีวิวถ่ายลง TikTok นะครับผม รีวิวปักตะกร้าขายที่ TikTok แล้วก็อันนี้ ขนมหมึกกรุบ เหลือซองเล็กซองเดียว หมึกกรุบ ขายดีสุดในเซเว่นอยู่ตอนนี้นะผม
Wow.
สนใจไปสั่งซื้อได้ในเซเว่น เหลือซองเล็กซองเดียวเรามากินที่โรงเรียนก็ กินเล่น เกมการ์ดบอร์ดเกมมนุษย์หมาป่า แล้วมาถ่ายรีวิวลง TikTok วันนี้นะครับผม ที่โรงเรียน แล้วก็ลงช่องปักตะกร้าขาย ในช่อง TikTok กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ YouTube ครับผมมี วาร์ปเข้าไปช่อง TikTok ปักตะกร้าขายสินค้า ตอนนี้เบสรันนั่งอยู่ที่โรงเรียนนะครับผม สนใจมาเที่ยวหา มาคุยเล่นได้นะครับผม คลิปถ่ายวอล์ก สบายๆ ชิลๆ ง่ายๆ นั่งเล่นโรงเรียน คลิปถ่ายวอล์ก ง่ายๆ สบายๆ ระหว่างนี้ผม ไม่มีเพื่อนคุย นั่งอยู่คนเดียวก็ต้อง ใส่เพลงประกอบไปก่อน สวัสดีครับผมเบสรัน
ครับ ครับเป็นไรครับ
ได้กี่ร้อย
จับปลาวันนึงอะ
แล้วแต่
300 200
อะไรก็ไม่รู้ต้องทำงานโรงงานเนี่ย น่าจะหนักอยู่
พรุ่งนี้มันก็ไม่อยู่
ไปไหน
พรุ่งนี้ไปกรุงเทพ
แจ็คไปอยู่ไปไหนวะ
ไปธุระ
ทำงาน
อ๋อ ทำงานหาเงิน
แจ็คเรียนจบแล้ว ใช่ไหม จบยัง
พี่
ที่ลงโปรเจกต์นะ เรียนเขาเก่งอ่ะนี่
เรียนเก่งดิ
3 กว่าทุกวิชาเลย
เออสามป้าสามกว่า4 เทอมแล้ว
เด็กเรียน
นี่เด็กเรียนนะตั้งใจเรียนเฉย
เกรดก็เยอะ
เนี่ย ดูเกรด นี่แป๊บ ผมเคยทำได้เยอะกว่านี้
นี่ดูในเว็บใช่ไหม
ด้วย ดูเทอมแรก05เริ่มแย่แล้ว
เดี๋ยวแรกแย่เลย
เริ่มไม่ค่อยนั่นแล้วเริ่มไม่ค่อยนั่น
เออ
พอมา
ถือศัพท์ใหม่
กระเป๋าเบาเลยเอ้ยเดี๋ยวไปขอโทรศัพท์มาเล่นดีกว่า
ไอโฟนเปล่า
หลังๆมา ไม่ค่อยนั่นหรอกแบตมันน้อยเกินใช้ไง
วัยรุ่นไฟฟ้านี่หว่าวัยรุ่นรถไฟฟ้า
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหบิดใหญ่โอ้
ตอนนี้เราเจอวัยรุ่นรถไฟฟ้านะครับผม <laughs> วัยรุ่นยุคใหม่
เสียงตรงสแก
ขี่รถไฟฟ้าหมดทุกคน
ไปไหนวนมานู่นเลยนะ
<laughs> เด็กยุคใหม่
ไปไหน
ยิบบี้พาผมหลุดเลย
หลุดโลก หลุดโลก
คลิปลง YouTube
อยากเล่นกล้าม
แต่ ถ้ารวมเป็นเดือนก็น่าจะหมื่น
ต้องกินนั้น
นิดนิดหมื่น
โปรตีนเวย์โปรตีน
กินเวย์
50แล้ว
แต่เขาก็อยากให้โกะเป็นต่อไหม
แหม ผมไม่คาดหวังเลย
<laughs> แต่โกะไม่เป็น
ผมไม่คาดหวังไม่อยากเป็นด้วยซ้ำ
ออกมาทำงานดีกว่า
เป็นไป เราไม่รู้ว่าอยู่
เป็นน่าเบื่อเลยอยู่ในค่าย
แต่ผมรู้ว่าอยู่ข้างในเป็นยังไงนะ
<laughs>
แล้วแต่ละคนมาก็ไม่ค่อยเต็มกันเรื่อย วันที่เยี่ยมญาติอ่ะมันเอาคนเขาเอาของมาฝากมาผัดต่อไป ผัดพี่อ่ะ มา ไปรวมแถวกันนั่งรอกันทีนี้ก็รอขึ้นห้องกัน
เสพยาในค่าย
ครู ครูฝึกขึ้นไปรอตรงหน้าตู้ล็อกเกอร์เลย
อ้าว
แล้วค่อยเรียกทีละคน
เขารู้อะเหมือนตรวจอะ
ใช่เหมือนตรวจ มีคนเอามา กัญชามาประมาณกิโลนึงอ่ะ โลนึงอ่ะเอามาเข้ามาในค่ายอ่ะ
เออทหาร
โอ้แม่งจะรั่ว
เสพกัญชาในค่าย ถ้าโดนจับได้ต้องเข้าคุกไหม
ไม่รู้ว่าแต่ทางครูฝึกเขารับผิดชอบไง
เข้าคุก
อ่ะ
ทางครูฝึกเขาต้องรับ
แล้วมีคนโดนจับได้ไหม เยอะไหม
โอ้ มีแค่กัญชา
ก็ไปเสพตรงไหน
แต่ เสพตรงห้องน้ำอะห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมอะ
<laughs> ในป่าไง ห้องน้ำ
มันมีวันพักไหมในทหาร
เหมือนตอน
มีวันพักเสาร์ที่เสาร์อาทิตย์มั้งแต่เสาร์อาทิตย์รู้เหมือนไม่ได้พักอ่ะเหมือนช่วยทำความสะอาดมากกว่า ทำทั้งวันอ่ะ
เหมือนตอน
เหนื่อยแล้วเหนื่อยจริงด้วย
เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนก็ไปเสพไปที่ห้องน้ำ
มีไปเรียนด้วยนะ
<laughs> เสพ
ไม่เกี่ยวพี่
ไปดูดบุหรี่ในห้องน้ำ
ใช่ใช่
แรก
ไปเรียนครึ่งวันกับฝึกครึ่งวัน
ในค่ายก็เหมือนกันเลย
โอ้โหเหนื่อย
พัก2 วันนี้มีให้เขา
ใบแดงคนเดียว
กูคนเดียว
คนอื่นรอดหมดเลย
ไม่รอดเลย
เพื่อนๆ
พี่ตรงพี่ตูนนี่โอ้โหว้าวหมด
กูติด ว้าวอะไรเงี้ยกูเหี้ยอะไรก็ไม่รู้สัก
<laughs> ก็มากับดวง ดวงดีกว่าใคร
แต่สรุปคือกูไม่อยากเป็นเพราะว่ามันมีข้อผิดพลาดเยอะขนาดชื่อนามสกุลอะ นามสกุลอะมัน มันผิด
ใครพิมพ์ผิด
มัน เขาเอานามสกุลใครมาใส่ให้ผมก็ไม่รู้ แม่งโคตรมั่วเลยผมแบบปวดหัว
แล้วไม่แก้เลยไง
ไม่แก้เลย2 ปีแล้วเนี่ยผมจนผมปลดได้ใบเกียรติคุณน่ะ เห็นใบเกียรติคุณไหม
ก็ได้ไปก็เป็นงั้นเนี่ย
เป็นอย่างนั้น
ชื่อผิดเลย
ชื่อผิดเนี่ยก็ไม่ยอมแก้ให้ผม ผมก็บอกว่า
เออมันมีผลอะไรไหมพี่
มันก็
มันก็
มีผลแต่มันมีผลตอนย้ายทะเบียนบ้าน
แล้วคนเขาดูไม่ชื่อไม่ตรงกันมา
ใบสตงสต7อะไรเงี้ยไม่ตรงอะไรเงี้ย กลัวไม่ตรงกันต้องให้เขาพิมพ์เอกสารใหม่
ต้องให้ตะเติดไปเนี่ยร้องเรียน
เขาไม่ต้องร้องเรียนแต่เข้าฝั่งแล้วกูว่ายโคตรลำบากอ่ะคิดง่ายๆโคตรโคตรลำบากเลย
โอ้ โห ฝึกโคตรยาก
ว่ายว่ายไปอย่างนี้ใช่ไหมคลื่นมาอย่างเงี้ย คนก็ว่ายอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วกว่าจะไปนั่นอีก
100 เมตร
100 เมตร
แค่นั้นไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนอีกอะ
มันจะเป็นที่
ฝึกอยู่ตรงไหนบนเรือ
ไม่ฝึกแค่ชายฝั่งแล้วก็ฝึกอยู่ในค่ายทหารเฉยไม่ได้ลงเรือ
แต่จะเป็นสีดำเขาเรียกผ้าคีริ้วแต่ถ้าเป็นสีขาวเขาเรียกสบายนาง
อืม
ไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไรมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
มันเหมือนกันแต่เขาเรียก
เออ แต่แค่ขาดสี
เขา เหมือนแปลความหมายแบบคนละอย่างอ่ะมันแบบดูดีอ่ะนึงไม่ดูค่อยดูดีอะไรเงี้ย
เออ มันคืออะไรเล็บมือนาง มันก็ตีนไก่แหละแต่แค่ไม่มีกระดูก ผ้าคีริ้วก็คือ ก็เป็นผ้าคีริ้วแต่แค่เอามา
เราต้องให้คนอีสานอธิบายทีว่ามันคืออะไร
เออ
เปิดแฟลชด้วยเปิดแฟลช
ชอบกินซอยจูครับ
โรงเรียนล้าง
ปั่นจักรยานตอนจบคลิปนี้อย่าลืมพูดว่าสวัสดีครับผมเบสรัน
ไม่ต้องพูดครับครับ
เดี๋ยวพี่
โรงเรียนบ้านเรา นั่งเล่น EP 3กลับบ้านกันไปพักผ่อนได้แล้วครับผม อย่าลืมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนี้กันด้วยนะครับผม ถ่ายวอล์ก EP 3นั่งเล่นโรงเรียน เย็นนี้ มืดตึ๊บเลย